สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้แอดมินจะพูดถึงในเรื่องของหัวข้อที่ว่าอย่าคาดหวังในตัวผู้อื่นจนมากเกินไป ความคาดหวังนั้นเป็นเหมือนกับความฝันหากเราไม่รู้สึกตัวเลยว่ามันเกินตัวจนเกินไป ความคาดหวังก็เป็นเพียงเรื่องที่เราได้เจอแค่ตอนหลับตาเท่านั้น เราจะต้องคาดหวังโดยอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะคะ ความคาดหวังในตัวผู้อื่นนั้น คนอื่นมีสิทธิ์จะทำให้เราผิดหวังได้ เพราะว่าคนพวกนั้นเขาเป็นตัวแปรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เพราะฉะนั้นอย่าได้คาดหวังอะไรจากใคร สัจธรรมของชีวิต สอนให้รู้จักปล่อยวางสละเวลา ฟังสักนิดนึงจะได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตนะคะท่านผู้ฟังคะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้ท่านผู้ฟังหลายท่านได้ดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในคลิปนี้ด้วยนะคะ จงอย่าคาดหวังกับคนอื่นให้เป็นแบบที่เราต้องการ และอย่าคาดหวังให้เราเป็นแบบที่คุณว่าใช่ ต่างคนต่างก็มีชีวิตในแบบของตัวเองและก้าวเดินต่อไปเถิด จงเป็นตัวเองแบบที่ไม่ต้องคาดหวังกับใครนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดเลิกกังวลว่าคนอื่นจะคิดกับเราแบบไหนชีวิตเราจะได้สบายและไปได้ไกลขึ้น จึงสังเกตเห็นว่ามีคำถามมากมายอาทิเช่น คนอื่นจะคิดกับเรายังไงกันเนาะ คนอื่นจะมองเราไม่ดีหรือเปล่าเนาะ สิ่งที่เราทำไปนั้นถูกต้องไหมดูตลกไปไหม แย่ไปไหมความพยายามของเรานั้นดูน่าสงสารไปหรือเปล่า ถ้าสังเกตให้ดีคำถามเหล่านี้มักจะขึ้นต้นคำว่าคนอื่นก่อนแล้วค่อยต่อท้ายด้วยคำว่าเรา คนเราเกิดมาคนเดียวก็ไปคนเดียวจะหวังอะไร เมื่อใดที่ไม่สบายจะมีคนมาบอกว่าหายเร็วๆกินยานะ แต่ไม่เห็นมีใครเลยซื้อยามาให้ เมื่อใดที่สิ่งของหักพังก็มีคนมาบอกว่าให้ซื้อใหม่สิ แต่ไม่เห็นมีใครเลยซื้อมาให้หรอก เมื่อใดที่ร้อนรนก็มีคนมาบอกว่าใจเย็นๆ ใจเย็นๆแต่ไม่เห็นมีใครพาไปสงบใจสักคนหนึ่งเลย เมื่อใดที่ลำบากก็มีคนมาบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ แต่ไม่เห็นมีใครเลย มาให้การช่วยเหลือเพียงคำพูดสวยหรูเท่านั้น เมื่อใดที่เราเหนื่อยล้าก็มีคนมาบอกว่าจงพักบ้างสิแต่ไม่เห็นมีใครเลยเอาเงินมาให้ใช้นะ พักไปเงินก็ไม่มีใช้ เมื่อใดที่เราเจอภัยก็มีคนมาบอกอีกว่าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว แต่ไม่เห็นมีใครเลยมาอยู่ด้วย หมาไม่ขโมยลงเอาสเต็กเนื้อหอมหวนไปวางไว้ตรงหน้าดูสิ ดูสิว่าหมาตัวนั้นมันจะกินสเต็กเนื้อไหม พี่น้องรักกันมากๆ บอกว่ารักอย่างนั้น ห่วงแบบนี้ ลองคุยเรื่องทรัพย์สมบัติดูมรดกดูสิแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเจ้านายให้ความรักความสำคัญกับเรามากๆลองไปต่อรองเกี่ยวกับเงินเดือนดูโบนัสดูสิเจ้านายจะให้ไหมอันคนเป็นแฟนกันแฟนหญิงแฟนชายรักกันมากๆปานจะเกินกินแฟนไม่มีทางเป็นอื่นดูแลเราดีจริงๆลองให้แฟนเราไปอยู่กับสาวสวยหุ่นเอ็กซ์เปกดูสักพักหนึ่งเพื่อนรักรู้ใจกันมากๆลองไปยืมเงินดูญาติโยมที่ดีต่อกันมากก็ลองป่วยดูสิเวลาแก่ป่วยไกลจากไปแล้วก็มีคนกลัวเรามากขึ้นโรงพยาบาลกลัวเราไม่มีเงินจ่ายประกันกลัวเสียรายได้คนในครอบครัวกลัวเราไม่หายกลัวเป็นภาระของเขาเพื่อนฝูงทั้งหลายก็กลัวเรานั้นไปพึ่งพิงยืมเงินยืมทองแม้แต่ม้าเราก็คาดว่ามันยังกลัวจะเหงาเลยหากว่าไม่มีเราอยู่แล้วเกิดมาคนเดียวก็ไปคนเดียวจากไปคนเดียวใครดีไม่ดีก็แค่พอรู้ก็พอคนบางคนนะแค่เข้าใจก็พอได้ยินอะไรมาก็แค่ฟังก็พอเรื่องบางเรื่องแค่มองก็พอจะหวังอะไรอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยมันไปเมื่อเราต้องปล่อยวางบ้างเพื่อชีวิตที่มีความสุขขึ้นนานมาแล้วมีลุงท่านหนึ่งท่านเป็นหัวหน้าคนงานมีรายได้ดีมากแต่ว่าหาได้เท่าไหร่ท่านก็ใช้หมดไม่เคยเก็บเลยแม้แต่สักบาทเดียวลุงท่านนี้ท่านเป็นม่ายเพราะว่าภรรยาท่านได้เสียชีวิตไปแล้วท่านจึงได้ทำหน้าที่ในการเลี้ยงดูบุตรของตนถึงห้าคนแต่ว่าในช่วงนั้นท่านมีรายได้ดีงามมากท่านจึงมีความสามารถในการดูแลบุตรของตนให้อยู่ดีมีสุขและได้ส่งเสียให้ไปเรียนในโรงเรียนดีๆได้รับการศึกษาในระดับที่สูงจนกระทั่งบุตรของท่านทั้งห้าคนมีตำแหน่งหน้าที่อย่างมั่นคงไม่ว่าลุงจะมีรายได้ที่ดีมากหาได้เท่าไหร่ท่านก็ใช้หมดท่านไม่เคยเก็บเงินสำรองไว้เลยแม้แต่สักบาทเดียวในช่วงการทำงานก็เลี้ยงดูเพื่อนฝูงโดยตลอดญาติพี่น้องก็ล้อมหน้าล้อมหลังดูเหมือนว่าท่านจะเลี้ยงดูปูเสือเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอยู่ตลอดเวลาใครมาหยิบยืมเงินไปท่านก็ให้เขาไปจนกระทั่งถึงวัยเกษียณอายุแล้วท่านจึงไม่ได้มีเงินทองเหลือเก็บไว้เลยท่านจึงมีความจำเป็นจะต้องไปอาศัยลูกทั้งห้าคนในช่วงที่ลุงกำลังทำงานอยู่ท่านก็ได้อาศัยอยู่ในบ้านพักของคนงานครั้นไม่ได้คิดจะซื้อบ้านเป็นของตนเองพอเกษียณงานแล้วโรงงานจึงขอเรียกบ้านคืนแล้วลุงจะไปอยู่ที่ไหนกันโอ้ยไม่เป็นไรหรอกคิดได้ดังนั้นว่ามีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องรวมทั้งลูกตั้งห้าคนคงมีใครสักคนลักหน้า ได้ให้ลุงไปอาศัยอยู่ด้วยขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาแล้วลุงคิดได้ดังนั้นหลังจากที่รับประทานอาหารจึงรีบเก็บข้าวของรวมทั้งเสื้อผ้าแล้วเดินทางไปหาเพื่อนของตนจนกระทั่งมาถึงหน้าบ้านของเพื่อนเป็นเวลาขณะนี้ก็สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วร้อนก็ร้อนหิวก็หิวเหนื่อยก็เหนื่อยจะกินอะไรมั่งก็ไม่ได้เงินทองในกระเป๋าเรากำลังจะหมดไปเดี๋ยวไปกินบ้านเพื่อนเราดีกว่าเพราะว่าสมัยก่อนนั้นไอ้เพื่อนคนนี้มันก็เคยไปกินนอนอยู่ที่บ้านของเรามันก็คงจะไม่รังเกียจอะไรเราหรอกเชื่อได้เลยว่าเพื่อนคนนี้มันเป็นคนนิสัยดีมากลุงแกเดินออกมาจากสถานีรถไฟเป็นเวลาประมาณสักยี่สิบกว่านาทีจนกระทั่งมาถึงบ้านเพื่อนของตนยืนรออยู่หน้ารั้วอยู่สักพักหนึ่งมองไปก็เห็นใครคนหนึ่งทำอะไรอยู่ในบ้านจึงคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของตนจึงได้ตะโกนเข้าไปในรั้วบ้านว่าเฮ้ยเกลอข้ามาไกลว่าร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยเปิดประตูให้ข้าหน่อยสิอ้าวใครเหรออ๋อเอ็งเหรอหรือเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวข้าจะไปเปิดประตูให้ว่ากันนั้นแล้วก็มีชายคนหนึ่งนุ่งกางเกงขาก๊วยเดินออกมาเปิดประตูให้ว่าไงมาจากไหนกันนะถึงมาถึงที่นี่ได้อ๋อข้าเดินทางมาจากบ้านนะสิเพราะว่าข้านึกถึงเอ็งเป็นคนแรกเลยรู้ไหมข้าจะมาขออาศัยอยู่กับเอ็งสักพักหนึ่งจะได้ไหมว่าเพื่อนโอ้ยอะไรกันนะบ้านข้านั้นก็คับแคบลูกข้าก็หลายคนข้าไม่มีห้องเหลือให้เอ็งอยู่หรอกเอ็งทำไมไม่ไปขออาศัยลูกของเอ็งอยู่ล่ะลูกเอ็งก็มีตั้งห้าคนน่ะมีตำแหน่งหน้าที่การงานก็มั่นคงอยู่หรอกเขาก็น่าจะให้เอ็งนั้นไปอยู่กับเขาแล้วบ้านเอ็งล่ะไปไหนเสียทำไมไม่อยู่บ้านของตัวเองกันล่ะเอ็งก็รู้ที่ผ่านมาข้ายังไม่ได้มีบ้านอยู่เลยแล้วเงินทองข้าก็ไม่มีแล้วเพราะว่าข้านั้นได้เกษียณแล้วรายได้อะไรก็ไม่มีโอ้ยยิ่งไม่มีรายได้ก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยเพราะว่าที่นี่ก็ค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะลูกหลานข้าก็เยอะข้าไม่มีอะไรช่วยเหลือแกหรอกแกรีบออกไปจากบ้านข้าเดี๋ยวนี้เลยเพื่อนคนนั้นพอรู้ว่าลุงจะไปอาศัยอยู่ด้วยก็รีบเสือกสายไล่ส่งให้ลุงนั้นออกไปจากบ้านของตนรีบปฏิเสธทันทีว่าไม่สามารถช่วยเหลืออะไรลุงได้ลุงจึงออกไปจากบ้านหลังนั้นด้วยความผิดหวังลุงเดินออกมาจากบ้านเพื่อนคนนั้นด้วยความผิดหวังไปหาเพื่อนคนนั้นไปหาเพื่อนคนนี้ค่อนวันแล้วก็ไม่สามารถอาศัยอยู่กับใครได้เลยจนกระทั่งนึกขึ้นมาได้ว่ามีน้องสาวอยู่อีกบ้านหนึ่งจึงได้เดินไปที่บ้านน้องสาวของตนและกล่าวขึ้นว่าน้อง วันนี้พี่เดือดร้อนเหลือเกินพี่อยากจะมาขออาศัยน้องอยู่สักพักหนึ่งจะได้ไหมน้องโอ้ยโอ้ยไม่ได้หรอกบ้านฉันก็คับแคบลูกฉันก็เยอะนะพี่แถมรายได้ฉันก็น้อยค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารจิปาถะฉันนั้นไม่สามารถรับพี่อยู่ด้วยได้อีกทั้งบ้านฉันก็ไม่ได้มีห้องหับเหลืออยู่เลยลูกสาวฉันก็นอนอยู่ในห้องหมดขนาดฉันกับผัวยังต้องนอนอยู่นอกชานเลยพี่ตัวพี่ก็มีลูกตั้งห้าคนลูกหญิงลูกชายทำงานมั่นคงกันทุกคนพี่ก็ไปอาศัยลูกพี่สิพี่จะมาอาศัยฉันได้ยังไงล่ะฉันก็จนเวลานี้ลุงรู้สึกว่าตัวเองกำลังลำบากเสียแล้วลุงไม่มีเงินทองก็จำเป็นจะต้องไปขออาศัยอยู่บ้านลูกๆทั้งห้าคนตกลงวันจันทร์ก็ไปอยู่ที่บ้านลูกสาวก็ถูกลูกเขยพูดจากระทบกระเทียบเช่นทำไมคุณพ่อคุณน่ะไม่ไปบ้านลูกคนอื่นบ้างล่ะผมจะทำอะไรบ้างก็อึดอัดจริงๆดังนั้นแล้วลุงก็ไปอยู่ที่บ้านลูกชายอีกคนหนึ่งในวันอังคารก็ถูกลูกหลานลูกสะใภ้นั้นกระทบกระเทียบเช่นรำคาญคุณปู่จังเลยกับข้าวที่หนูชอบก็ดูสิคุณปู่ทานหมดเลยไม่เหลือไว้ให้หนูเลยเมื่อไหร่จะไปอยู่ที่อื่นมั่งล่ะหนูเบื่อจริงๆเวลาที่ผ่านไปลุงก็เปลี่ยนไปอยู่กับบ้านลูกคนนั้นคนนี้ที่ก็ถูกลูกตัวเองบ้างลูกเขยบ้างลูกสะใภ้บ้างหลานบ้างพูดจาถากถางอยู่ตลอดเวลาแต่ลุงคนนี้ก็ต้องอดทนเพราะว่าลุงไม่มีเงินเก็บแม้แต่สักบาทเดียวถึงแม้ว่าในนิทานเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าลุงเป็นคนมีจิตใจดีงามเคยให้การช่วยเหลือเพื่อนฝูงใครก็แล้วแต่แต่ไม่มีใครเลยนึกถึงลุงในยามที่ลุงทุกข์ยากเวลานี้ความชราเริ่มมาเยือนเงินทองสักบาทหนึ่งก็ไม่มีเก็บไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยให้ใครอีกแล้วลุงไม่มีทางเลือกแบบนี้จึงได้ไปอาศัยลูกคนนั้นทีลูกคนนั้นทีแต่ก็โดนลูกตัวเองบ้างลูกเขยลูกสะใภ้ลูกสาวลูกหลานนั้นว่ากล่าวกระทบกระแทกถากถางอยู่ตลอดเวลาจนทำให้ลุงนั้นไม่ได้มีความสุขเลยแม้แต่สักวันเดียวความเป็นอยู่ที่ทุกข์ยากลำบากใจแบบนี้จึงทำให้ชายชราคิดจะออกไปจากบ้านลูกทั้งห้าของตนดังนั้นจึงได้ตัดสินใจเรียกลูกมาพบหน้าแล้วพูดขึ้นว่าพ่อจะไม่อยู่สักสองปีนะลูกนะแล้วเพราะว่าเพื่อนของพ่อที่เป็นเจ้าของโรงงานนั้นมีหนังสือมาให้พ่อให้พ่อไปช่วยงานเขาพ่อมีความจำเป็นจะต้องไปจริงๆลูกหลานได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็รู้สึกดีใจชัยโยรีบช่วยกันสนับสนุนเพื่อให้ลุงนั้นไปโดยเร็วจะได้ไม่มาเป็นภาระของตนอีกต่อไป แม่ดีจริงๆน่าไปนะพ่อนะรีบไปเลยรีบไปเลยเพราะว่าพ่อนั้นชราอยู่บ้านเฉยๆก็น่าจะเหงาถ้าหากว่าไปทำงานก็จะได้มีเพื่อนนะพ่อนะแม้ดีจริงๆครับพ่อดีจริงๆค่ะพ่อ หนูสนับสนุนนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านเฉยๆก็น่าจะเบื่อ ถ้าหากว่าไปทำงานนอกบ้านเสียบ้าง ก็จะได้มีเพื่อนฝูงไว้พูดคุย แล้วก็จะได้ไม่เหงานะพ่อนะ รีบไปเลยค่ะ รีบไปเลยครับ รีบไปเลยค่ะปู่ รีบไปเลยครับ คุณตา ลูกชายลูกเขยลูกสะใภ้หลานไม่มีใครห้ามลุงเลยสักคนหนึ่ง ลุงจึงได้ตัดสินใจแล้วว่าต้องออกไปจากบ้านของลูกทั้งห้าคน ลุงออกไปจากบ้านลูกของตนครบสองปีแล้วลุงก็ได้กลับมาพร้อมกับลังเหล็กใบใหญ่หนึ่งใบ ไปไหนมาไหนแกก็ลากของแกไปด้วย ลูกๆพากันแปลกใจและถามว่าลังอะไรหรือ ลุงตอบว่านี่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่ได้มาจากเหมืองทองคำเพื่อนของพ่อเขาให้มา ใครดูแลพ่อดีจนถึงวาระสุดท้ายแล้วก็จะมอบสมบัติในลังเหล็กทั้งหมดให้ ปรากฏว่าลูกๆพากันตื่นเต้นต่างอาสามาดูแลคุณพ่อกันยกใหญ่ วันจันทร์คุณลุงก็อยู่กับลูกสาวคนโต ลูกเขยกับหลานพากันเอาใจบีบนวดให้ หาของกินดีๆมาให้ แต่ยังไม่ทันไรเลย ลูกชายคนที่สองก็มาตามให้ไปอยู่ด้วย ก็เป็นเช่นนี้ไม่ทันไร ลูกสาวคนที่สามก็มาตามไปอยู่ด้วย แล้วปรากฏว่าลูกๆทั้งห้าของคุณลุงนั้นต่างแย่งกันเอาใจปฏิบัติคุณลุงท่านนี้เป็นอย่างดี แต่เวลาผ่านไปไม่นานลุงก็ได้เสียชีวิตลง หลังงานพิธีศพแล้ว ทุกคนพากันมานั่งล้อมลังเหล็กใบนั้น เพื่อที่ว่าจะแบ่งสมบัติกัน ลูกสาวคนโตเป็นคนเปิดลังใบนั้น พบว่ามีผ้าขาวปิดอยู่อีกชั้นหนึ่ง และมีจดหมายฉบับหนึ่งอยู่ในลังใบนั้นด้วย ทุกคนตื่นเต้นมาก เพราะคิดในใจว่าในลังเหล็กใบนั้น น่าจะมีทองคำหรือไม่ก็ทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก ฮึม แล้วถ้าหากว่าพ่อแบ่งสมบัติให้ไม่เท่ากันแล้วก็เห็นจะมีเรื่องกันแน่ ในจดหมายของพ่อได้กล่าวไว้ว่า ถึงลูกที่รักของพ่อทุกคน ในยามที่พ่อหนุ่มแน่น มีกำลังวังชาในการทำงาน จึงได้มีรายได้ สามารถเลี้ยงลูกๆให้อยู่ดีมีสุข ได้รับการศึกษาที่สูง และมีหน้าที่การงานที่มั่นคงทุกคน นอกจากนี้แล้วยังมีเพื่อนฝูงไปมาหาสู่อยู่เป็นประจำ ทำงานได้รายได้ดี จึงไม่เคยละเว้นในการให้การช่วยเหลือ เลี้ยงดูญาติพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยาก การใช้ชีวิตของพ่อในวัยทำงาน จึงไม่เคยได้เก็บเงินทองเพื่อสำรองไว้ใช้จ่าย ในยามที่แก่ชรา ครั้งนั้นพ่อยังหวังในใจว่าพ่อยังมีลูกๆทั้งห้าคนที่พ่อได้เคยเลี้ยงดูมาอย่างดี ได้ให้การศึกษา แล้วให้ลูกๆนั้นได้มีหน้าที่การงานที่มั่นคงทำ ได้เป็นที่พึ่งให้พ่อ ในยามที่พ่อได้แก่ชราแล้ว แต่ครั้งนั้นพ่อก็พบกับความผิดหวังอย่างมาก เพราะว่าพ่อพบความจริงที่ว่าพ่อไม่สามารถพึ่งพาอาศัยใคร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องแม้กระทั่งลูกในไส้ของพ่อเอง พ่อจะไปอยู่ที่ใดก็กลายเป็นภาระให้ลูกหลานต้องรังเกียจต้องรำคาญ อันที่จริงแล้วพ่อก็ไม่อยากไปรบกวนใครหรอกนะ เพียงเพราะว่าพ่อไม่มีทางไปจริงๆ สุดท้ายแล้วทางเลือกของพ่อก็คือการตัดสินใจละหกละเหเร่ร่อนไปตามที่ต่างๆ ต้องกลายเป็นนอนอยู่ที่ข้างถนนตามศาลาวัดบ้าง ตามที่ต่างๆ อดบ้างอิ่มบ้าง ในครั้งนั้นมีความอดอยากหิวโหย มีความยากลำบาก จนเป็นลมหน้ามืดไปหลายวันก็มี และมาฟื้นสติจึงได้ความคิดที่ว่าพ่อควรจะกลับไปหาลูกๆทั้งห้าคน แต่จะทำอย่างไรกันได้ล่ะลูกเอ๋ย ในเมื่อลูกหลานต้องรังเกียจพ่อ พ่อจึงได้คิดว่าควรจะหาสมบัติอะไรสักอย่างหนึ่งมาให้กับลูกหลานที่กำลังอยู่ที่บ้านแห่งนี้ พ่อก็ไม่มีปัญญาจะไม่มีเรี่ยวแรงพอที่ว่าจะไปทำงานอะไรให้ได้นอกจากก้อนหินที่อยู่ในลังใบนี้ให้ลูกนั้นนำไปแบ่งกันคนละหนึ่งก้อนนะลูกนะ พ่อเสียใจและขอโทษที่ไม่สามารถหาทรัพย์สินเงินทองของมีค่าใดมาให้กับพวกเจ้าได้ เจ้าทั้งหลายยังหนุ่มยังสาวยังมีเรี่ยวแรงในการทำงานหาได้จงเก็บออมไว้อย่าได้ใช้ชีวิตประมาทเหมือนพ่อ เพราะว่าในยามที่เจ้านั้นได้แก่ชราหมดเรี่ยวหมดแรงทำงานใดไม่ได้แล้วอย่าได้หวังเลยว่าจะได้ไปพึ่งพาใครได้แม้กระทั่งเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือแม้แต่ลูกในไส้ของตน เรื่องนี้สอนให้ทราบว่าอย่าประมาทและอย่าคาดหวังว่าใครจะเลี้ยงดูเราให้เร่งเก็บออมแต่เนิ่นๆจะได้มีชีวิตบั้นปลายที่สุขสบาย เรื่องนี้เป็นเพียงนิทานเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้อาจเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่ไม่เตรียมการเก็บออมไว้แต่เนิ่นๆ พึ่งพาใครไหนเราจะดีเท่าพึ่งพาตัวเองนะคะ การที่ว่าคนเราจะมีความกตัญญูมากน้อยเพียงใดนั้น ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่ว่าจะมีการศึกษามากน้อยเพียงใดทำหน้าที่อะไรตำแหน่งการงานอะไร แต่ก็จะขึ้นอยู่กับการที่ว่าคนนั้นมีจิตสำนึกมากน้อยเพียงใด คนคนนั้นเกิดมาแบบไหน มีการอบรมเลี้ยงดูกันมาอย่างไรนะคะ เรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะนำมาฝากท่านผู้ฟังก็ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ด้วย ขอขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะ ขอสวัสดีค่ะ